คือปะ
เฮก็เดินไปก่อนสิ
อ๋อเนี่ย
นั่นแหละไม่พากันถืออันนี้มาเนาะ
เอาคือบะง่ามแถว ใส่เห็นได้หมวกกันนะ
นี่ต้องอันนี้เฮต้องกดอันนี้
ใส่หมวกกันนี้
นี่มันจะสว่าง
ใส่หมวกกันนี้อ้าย
ไม่เป็นไรไปค่ะไปสองทางนะคะ สวัสดีค่ะหน่อย
อ้ายเนาะสัว <laughs>
สวัสดีค่ะ เฮมาส่งพี่ข้างในเลยเหรอทำไมเฮมีสิทธิพิเศษเข้ามาส่งถึงข้างในเลยอ้วนดูดิ
เห็นมีผัวเป็นตม
เอาล่ะ เคยเห็นไหมคะพระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางคืน ใครไม่เคยเห็นกรุณาดูไว้นะคะ
ช่วงนี้ปกติเข้าไปญี่ปุ่น ไปครูซ
ขณะนี้เราอยู่ข้างใน สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ เดินเข้ามาข้างในเช็คอินเรียบร้อยรอบินค่ะ ตี 1:55ค่ะตอนนี้ไปหาอะไรรองท้องก่อนนะ
<laughs> เป็นเครื่องเกิน
ค่ะ เพราะเราบิน
โอ้ยฉันจัดหัวก่อนเนี่ยจัดผมให้ฉันเนี่ย จัดทรงผมให้ฉันเนี่ย
อุ้ยฉันว่ากล้าบายเหรอเนาะเอาก็
มึง
ตีสอง
ฉันไหม
ถือกล่องก่อนถือกล่องก่อนกูจะจัดหัวกัน
ว่าถือ
โอ้ย มานี่มานี่กูจะถือเอง
เพราะเราบินตี 2ที่หายดอก
เราบินตี 2นะคะวันนี้ เราบินตี 2นะคะ เราบินตี 2นะคะวันนี้ เราบินตี 2นะคะ อ้วนเลิศอ้วนเลิศ อีห่ามึงเลิศ
ผู้ชายเลย
เลิศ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  เลิศ นี่เดี๋ยวเขาไปกินนี่ นี่ปะ เล
อุ้ยเดี๋ยวิสิถ้าจะบอกไปทัวร์อะไรมันไม่อย่างจังๆหรอกเธอบอกไปอ่ะ
ศเลิศเลิศ
ถ้าเรามองนะ
ขอบคุณนะคะเฮอ่านมีใครบ้างอะดูซิอ่านดูสิ
ศักดา
เฮสีเขามาส่งค่ะเขาเส้นใหญ่ เขาแบบเส้นก๋วยจั๊บนะคะเขาก็เลยเข้ามาส่งข้างในได้
พี่มวน เห็นอยู่สองคน คนอื่นอ่านต้องอ่านกัน มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
พี่อ้อม
ค่ะ
ศักดา
มีศักดาอ้าว
ต้นเขาดิ โอ้ยจานหัวเนี่ย
มีใครอีก
หลายคนอยู่
อย่าเอาขึ้นสูงมาก
สมชายพี่สมชาย
สวัสดีค่ะคุณอาลีลาพี่ป้อง หนูมาเกาหลีเจอกันนะ เราจะเจอกันอยู่นะยุโรปนะคะ
สเต็กมั้ง
ไม่เอาไม่ชอบกินสเต็กอ่ะพี่อยากกินผัดไทยอ่ะ
กินแนวง่ายๆเนี่ย
นู่นร้านนู้นอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วค่ะเฮสีเขามาส่งค่ะ เพราะว่าเขาเส้นใหญ่เขามาส่งข้างในได้ เราไปกันเอ้ยเรา
มีผัวเป็นตมค่ะ
ไปกัน3 คน ผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ
หญิงล้วนค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเขาขอเกาะปีกเครื่องบินไปด้วยได้ไหม
อันตะกะตุ้มเลยกันนวเดียวกันนั้นไป
<laughs>
เขาสายเปย์ค่ะใครยังไม่มีแฟนทักหานางนะคะ
ไม่เราไม่มีแล้วค่ะ
แค่ค่าตั๋วเครื่องบินนี่
ไม่มีแล้วค่ะ
ชวนนางไปเที่ยวแค่วันเดียวนางโอนเลยค่ะ
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
นู่นไงร้านที่พี่บอกพี่จะกินตอนแรกอ่ะมันจะมีร้านหนึ่งตรงนั้นอ่ะ เป็นร้านอาหาร
ใช่ละ
ที่เราเดินเข้ามาตะกี้นี้ไง เดินกลับไปกลับมาแล้วก็ขึ้นเครื่องพอดี
จอยพอดี
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่คนหัวเราะเธอ
เชิญหน่อย
พี่เป็นหัว
เชิญเข้ากล้องหน่อย
ฮะ
พูดอะไรนะ
ใครอยากเข้ากล้อง
เชิญเข้ากล้องหน่อยกำลังเชิญ
โปรด
ไม่เข้า
เข้ากล้อง
ทราบ ขอเชิญคุณนพพร
โบกมือครับเดี๋ยวเน็ต
บุญ
สะดุดนะคะมันชอบสะดุด
คุณนพพร บุญสิน กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานดอนเมือง
พี่ป้องเจอกันค่ะสวีเดน
บริเวณห้องของผู้โดยสารขาออก ชั้น 3 อาคาร 1ขอบคุณค่ะ
เอ้ยมันไม่มีแล้วจริงนี่หว่า ร้านที่เห็นเขานั่งกินเยอะๆตรง
ถามเพิ่นเบิ่งสิล่ะ ถามเพิ่นเบิ่ง
ไปคืนมันเนี่ยร้านตรงขวามือน่ะ ใช่ไหมอ้วนมันมีอยู่ร้านหนึ่ง
มันเป็นร้านอะไร
กินพวกอันนี้ก็ได้พวกไอ้
ช็อป
กินไอ้นี่ก็ได้
มันบ่แม่นสุวรรณภูมิอีหลีเนาะเราลืมเลยสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิมันสิมี
มันฝรั่ง มันไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมิถ้าสุวรรณภูมิมันมีทุกที่
ลืมไป
สวัสดีค่ะ สวัสดี14คนหรือ41คน
น่าจะ 4,400 นะ
แชร์หน่อยค่ะวันนี้จะพาเหสีไป
ไปปลูกผม
เหสีก็เป็นสายเปย์นะคะ
ค่ะ
ชวนมันเมื่อคืนเนี่ยมันก็โอนค่าตั๋วเลยค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
เลิศมากเลยค่ะเหสีสุดยอดเลย
เราเบิกเงินจากท้องพระคลังหลวง เอางบจากท้องพระคลังมาค่ะ
เหสีเขา เป็นเจ้าของลิทานะคะบริษัทลิทา
<laughs> เป็นขี้ข้าเขาค่ะขี้ข้าเขา
เขา เอาเหรอเฮ้ยแมคโดนัลล์ก็ได้เฮ้ยแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์ดีกว่าปะ
เป็นขี้ข้าเขาค่ะขี้ข้า
นี่มันคือร้านอะไรวะ
ร้านไอ้
สตาร์บัคไม่เอา
กาแฟสตาร์บัค
นี่เดอ้วนไหมยังอ่ะ
ที่ S&P
ไม่นี่ไงผัดไทยนี่
เออ S&P นี่
นี่ไง นี่ไง
ขอโทษนะคะร้านปิดแล้ว
เนี่ย ไม่
นั่งสายดีปะ
เชิญนั่งเลยครับ
มุมสุดๆได้ไหมคะโต๊ะสี่นี่แหละ
นี่ไงนี่
นี่ฮะโต๊ะสี่อ่ะ
โอ้
เอาบุญรอบ โอ้ยมีนางใสกันนะ
ในที่สุดเราก็หาร้านเจอค่ะ แล้วก็มาสั่งผัดไทยกันนะคะ
ว่างคนว่างกับบ้าน
สวัสดีค่ะ ร้อนร้อนร้อน เกาหลีมันจะร้อนอย่างนี้
ขอให้มันร้อนหนาวนะ
อ๋อพี่รู้แล้วมันร้อนเพราะอะไร
เออ
พระอาทิตย์ขึ้นตอนกลางคืน สวัสดีค่ะทุกคน
ว่าฉันฮ้อนหอน
ใครอยากได้อะไรนะคะ สั่งมาเลยหวานๆสวัสดี
อันนี้เดี๋ยวขอประทานโทษนิดนึงได้ไหมครับพอดีเดี๋ยวรบกวนย้ายโต๊ะนิดนึงได้ไหม
หืม
พอดีจะปิดโซนนี้อะครับพอดีเดี๋ยวช่างมาซ่อมแอร์
อ๋อโอเคครับครับได้
ขอโทษด้วยนะครับ
ค่าย้ายเท่าไหร่
มาจาก20 บาท
<laughs> โอเค อ่ะ
นี่กูเห็นคนเป็นนาง
โดนไล่ให้ย้ายโต๊ะ
นี่กูเห็นคนเป็นนางนะจ๊ะ
อ้วนนะมันเนี่ย เดี๋ยวให้อีเฮ
กูจะไปนั่งคน
เดี๋ยวอีเฮจับสีตากหมอกได้เลย
นี่กูเห็นคนเป็นนางนะจ๊ะ
ของพี่เอาผัดไทยกุ้งสด
ว่ามีนู่ว่ามีอย่างเสีย
ไม่ต้องเมนูหรอก
เออผัดไทยนำกันน่ะมันจะได้เฮ็ดไปหรอก
เห็นแล้ว
เมนูก่อนแล้วดู
สั่งได้แล้วก็
ดูตังค์เราก่อน
กูมีตังค์อยู่ 600อยู่
ปากแล้วเนี่ย เยอรมันเยอะแยะ
แต่ของก็ทางหลวง
พูดมาก สวัสดีพี่อาร์ตคมชัดเลยค่ะ ก็ไม่รับสั่ง
เอาผัดไทยสั่งผัดไทยอะไรฉันเลยกว่า
ของพี่เอาผัดไท
เออน้ำกันอ่ะคือกันเหรอ
ยกุ้งสด
มีหอยตำหอยดอง
ตำหอยดองต้องไปสั่งร้านนาทีนะ แล้วก็เอาชาโบราณอ่ะ ชาเย็นสูตรโบราณ เอาผู้บ่าวเกาหลีมาฝาก <laughs> เดี๋ยวพี่เก๋ให้เอมหาได้ก่อนนะ ผัดไทยกุ้งสด
สองสอง
อ้วนเอาอะไร สองค่ะแล้วก็ของพี่เอาชาเย็นโบราณเนี่ยสูตรโบราณ อยู่นี่รับบัตรเครดิตไหมคะ
รับครับ
โอเค
ผัดไทยกุ้งสดเป็นสองนะครับ
ค่ะแล้วก็น้ำเอาเนี่ยชาเย็นโบราณ แจ็คกี้สวัสดี
เอานี่ดีกว่า
ลูกผี
สตรอเบอรี่เนี่ยสตรอเบอรี่พิงค์เด้อ
หมานหมานขอบคุณค่ะแม่ติ๋ม สวัสดีน้องบาสด้วยนะคะ
มันฮ้อนฮ้อน
ร้อนมากค่ะ อยากจะบอกว่า
ไปที่เด็ก
มันเดินกลับไปกลับ
กลับไปกลับมาเมื่อย
มันเดินกลับไปกลับมาเด็ก
ถอดเสื้อ
สวัสดีพี่หน่อย อยู่ในสนามบินเหรอไงกำลังเสียน
อ้วนมันได้ไปอ้วน
หิวข้าว
น้องเขายืนโดน
ไปที่เกตไปมาแล้วแหละวันนี้มากินข้าวกันนะคะ
หิวข้าว
เครื่องออกตี 2ค่ะ โอเคจ้าขอบคุณมากแจ็คกี้ อ้วนแจ็คกี้บอกว่าเดินทางปลอดภัย เครื่องออกตี 2:30หรือตี 2วะ
ที่2 3 35
ตี 2:35
มีเป็นใต้เหรอ
เลย
พี่อ้วนเขาเป็นคนใต้
มีเวลาเยอะ อุ๊ยกินอาหารใต้ด้วย
แมน
ใต้สารคามไปนิดนึง
อื
เฮ้ยไม่ใช่บ้านมันใต้ขอนแก่นไม่มี
ชาเขียว
สวัสดีพี่เหมียวค่ะน้องดน
เย็นนะคะ เอาชาเขียวเย็น
กำลังกินไอ้ น้องดนที่จะมารับเรากำลังอยู่ในสนามบินแล้วพี่เช็ค อินเรียบร้อย พอดีกำลังมานั่งกินข้าวกัน แจ็คกี้บอกว่าแกขึ้นเครื่องมันสีเดียงได้อ้วน
ฉันห่อนแห้ง
หน้าฉันว่าใหญ่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะพี่หน่อยขอบคุณค่ะพี่เหมียว ดูสิคะจะไม่ให้ร้อนได้ไงพระอาทิตย์มันขึ้นตอนกลางคืนอ่ะ ซีบอกว่าจะไปหาโอป้า เฮ้จะไปศัลยกรรมอะไรบอกเขาดิ
ปลูก
หนูจะไปทำอะไรคะ
เฮ
ผม
เฮ
ที่ไปเนี่ยหนูจะไปทำอะไร
เฮ ต้องซื้อขนมปังไปไว้เขา
ไม่
คือจะหิว
ที่ไปเกาหลีเนี่ยจะไปทำอะไร
ทำผมก่อนอันดับแรก
จะไปปลูกผมค่ะอันดับแรกเขาจะไปปลูกผม
ผม ทำจมูก
ขอบคุณพี่บูมค่ะ
เย็บปากใหม่
พี่บูมสอทอบูม
เย็บปากนะคะทำตา
เขาจะไปพาเขาไปศัลยกรรมพี่บูมเขาจะไป
คิ้ว
ปลูกผมก่อนนะคะ
ดึงตรงนี้นิดดึงตรงนี้หน่อย
ดึงไหนอีก
ดึงให้หมด หรือไม่ก็ตายแล้วเกิดใหม่
ขากลับ เขาไม่ให้กลับเพราะว่านานไม่ใช่
ตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ว่า
ไม่ยังบอกอันนี้
เสียงดัง
มันคือเสียงดังมันตีกับกูบ่เหรอ มาศูนย์แท้ มาเหมือนไดครับ วันที่10ค่ะพี่บูมเอ็มกลับ วันที่10เรามาถึงบ่ายเท่าไหร่เฮบ่าย 3ค่ะ แชร์เข้ากลุ่มด้วย เฝ้านี้ได้กูยังเหม็นอยู่ห่าเนี่ยเดี๋ยวอีเหจัดการเด้ เสียงดังพอ แม่งปล่อยว่าเป็นอยู่
อุ้ย โอ้ยเหม็นกับที่ทนดอกนี่ รุ่นนี้
ห่วย มันบอกว่า
รุ่นนี้เหม็นกับที่ทนดอก
ฉันจะเป็นลมอ่ะ
รุ่นนี้เหม็นกับที่ทน
เหม็นมาก ปวดหลายเหเหม็นสิตายฮะ
โอ้ยเหม็นกับที่ทนเนื้อแบบรุ่นนี้ รับได้
สวัสดีค่ะทุกคน พอดีว่า จะพา มาเหสีนะคะไปศัลยกรรมนะคะสิ่งที่เราจะทำนะคะคืออันดับแรกเราจะปลูกผมก่อน หลังจากนั้นก็ตัดคอมันทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่ามันแก้ไม่ได้หมอบอก ส่วนคนนี้นะคะไปลดพุงค่ะคนนี้จะไปลดพุง
จะไปหาผัวเกาหลี
นะคะโอป้านะคะ
จะต้องได้ประมาณ10 คนภายใน 3 วันค่ะ
อืม มาดอ้วนอ้วน ปกติมันคือเดือดแห้งแต่ว่า
ว่าเรากี่คนนะ
เอา10 คนค่ะ
เหรอฝากน้องโดนหาไว้ให้ดิน้องโดนนะ
ไม่เอาฉันหาเองได้ค่ะ
อุ้ย
เหรอ ปวดเนาะมั่นใจเนาะ
เก่งเนาะ ทางต่อหม้อบ่เนี่ยคือผมคือบ่มีขึ้นในพาสปอร์ต ได้ อันนี้ว่าสตอ คือบ่มีสตอ
เจ้าสั่งอย่างเจ้าสั่ง
สั่งสตอด้วย
อะไร
ฉันสั่งสตอ
ก็สั่งซ่า
สตอ
ไม่รู้แหละ กินไปเถอะสั่งไปแล้ว
เยี่ยมสั่งอย่าง
ของพี่ชาโบราณ
นี่แหละชาโบราณ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ มันจะมีนมด้วยชานมโบราณของพี่
ไม่ใช่ชาเขียว
โอเค
เหรอ
ไม่ต้องมากวนเราไปได้แล้ว
อย่างมาของเจ้า
หนู น้องคะ
ชอบกวนดีนัก
อันนี้อะไรนี่
ไอ้อ้วน
ชาเย็นสตอมันจะไม่มาใช่ไหมสตอ โอเคชาเย็นค่ะ
เอ้าทำไมไม่เหมือนในรูป
ชาเย็นค่ะ
เรียกมาดิ เอาเมนูมาดูด้วย พี่สั่งชาเย็นโบราณนะ ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวก่อน
ที่มันมีนมด้วยอะ
ว่าเขาไปล่ามไปโตคุณบอก
นู่นพี่สั่งแบบนู้นไม่ได้สั่งแบบนี้ ไม่ใช่ไม่เอาไม่กิน เราไม่ได้สั่งอย่างนี้ เราไม่มีสิทธิ์ไม่กินได้ เราสั่งอย่างนู้นชานมเย็นแบบนู้น
ไหนมันยางมาก่อน
ไม่ได้ไล่บอกว่า อย่ากวนแค่นั้นเอง
นู้นมา
ชอบกวนดีนะ ส่งผิดที่หรือเปล่า ชี้ให้ดูพี่สั่งอย่างนั้นนะ
โอเคน่าจะเป็นตัวนู้นจ้าโอเคเอาหลอดไหมพี่เขาด้วย
มันมีอยู่
ยาเด้อยายโว้ยไหว้เด้ ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่แค่บอกว่า
โอเคค่ะ
เออนั่นแหละ เราก็สั่งอีกอย่าง ไอ้นั่นก็ไม่บ่นอะไรเลย
แล้วในเบิงเขาคุยกันอยู่
ของว่าเดี๋ยวเราคุยกันดูขึ้นเล่า
เมาชาทำไงวะเนี่ย
ฮอเซ็กฮอเซ็กเนาะ ว่าหน้าตามันต้องแมนนี่แต่ว่าของเจ้าของเจ้า
แชร์ค่ะแชร์ เราจะไปทำหน้ากันเหรอคะอ๋อยังไม่ได้ทำหรอกค่ะ
อ๋อบอ
บอก
เพราะหน้าเรายังใช้ได้อยู่ให้เหทำไปก่อน
สาบาน จอปากกะสิบ่เอาสาบาน
บอก
อะไรนะ
ราคาได้ดีกว่านี้ ที่ขึ้นห้อก่อน
สวัสดีค่ะ22คน กำลังจะกินข้าวค่ะ ขึ้นเครื่องตี 2:35ไปทริปนี้เราไม่เหงาค่ะ เพราะเรามีองครักษ์คือมเหสี แล้วก็พระนางสังกุงอะไรนะ
องค์สูงสุดแล้วเขาเหลือนางคนเดียวแล้วเหลือใครแล้ว
<laughs> สังกุงสูงสุดไปด้วย ไปทำอะไรที่เกาหลีคะ พี่ไปงานค่ะ ไปคอนเสิร์ตค่ะ ไม่ได้ไปทำหน้าหรอกค่ะ น่ารักจัง น้องเขาน่ารักจังเลย
ไปเก็บเห็ดโกโกบสุค่ะ
ไปงานค่ะ ไปคอนเสิร์ต2 วันค่ะ 8-9 นะคะ วันที่ 10ก็กลับแล้ว ยายเอ๋ผู้งาม คุณย่าได้นี่ แม่ยาเฮาได้นี่
สวัสดีค่ะนายาคำมณี
ยา
นมัสการหลวงแม่
แจ่มแจ่ม
คำมณี
อ้วนขอพรแม่ยาแน่ ขอพรแม่ยาแน่
เอา ทิปเท่าไหร่ทิปเท่าไหร่
ขอพรให้แม่ย่าจ๋าไปหาฮอดหม้องก็บ่เคยให้ของดีจักเที่ย
ขอติป ไปงานมื้อนั้นเราวิ่งอยู่สาย
ไปงานจั่งซี้สิให้ของดอกของดี
เลือดไหล ย่าเดี๋ยวจะซื้อ โสมเกาหลีมาถวายด้วยค่ะ ให้พ่อแน่สิเดินทาง พอดีเหสี
ขอให้ได้ทิปเยอะๆ
เข้าใจง่ายนิดนึงชวนมันเมื่อวานบอกว่าเหไปเที่ยวเกาหลีน้ำผีบอกมันโอนเลยค่ะมันสายเปย์
ไม่ได้ชวนนะคะขอแก้ข่าวค่ะ
มันถามเอง
ไม่ได้ชวนค่ะแล้วถาม
<laughs> มันถามเองด้วย
มันบอกว่า
ทำไมไม่ชวนหนูมันบอก
ไปงานติดเสาร์ที่ทำไมไม่ชวนคะ อ๋อ นางไม่ได้ชวนมเหสีนะคะมเหสีเป็นคนหน้าด้านถามเองค่ะ
เสนออีก
เพราะว่าเหสีต้องเบิกจากท้องพระคลังหลวงให้หมดค่ะเพราะเหสีหน้าด้านค่ะ
เฮสีถามเองใช่ไหมคะ
เหสีถามเองค่ะ ว่าทำไมไม่ชวนคะ
เฮสีบอกว่ากูถามเองซื้อตั๋วเองนักเลงพอบอกเลย
แล้วก็ตอน 4 ทุ่มครึ่งค่ะของเมื่อวาน
ซื้อตั๋วตอนกี่ทุ่มวันเมื่อวานที่พี่โทรไปจองตั๋วให้แก
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่งค่ะ ยาบอกว่า บักกอกนี่แล้วนะ จังเอาเปล่าสัญญาว่า
อีอ้วนอีอ้วน
เอ้ยแล้วว่าให้เธอวัน สวัสดีค่ะ หามาได้ของฝากโอเคค่ะ
จ้า
รักสวัสดีบักลา น้องรักนี่ เขาอยู่ที่ เบลเยียม เจอกันเดือน มิถุนากรก
อุ้ยฉันคืองามแท้อ้วน
ฎาสิงหาเด้อรัก
คืองามแท้
กรกฎาสิงหาเอื้อยจะไป เอื้อยจะไป ยุโรปเด้อล่ะพอกันเบลเยียมหางานมาให้แน่จาก 2-3 งานเลยค่ะเด้อเอื้อยสบายดีครับสวัสดีบัดดีเมืองสกลเอาไม่ได้กินก่อนเฮามันถักสั่งทีหลังเอา
แล้วก็เขาไปเสิร์ฟทิปโลอยู่
ขอบคุณค่ะพี่ก้อยน้องก้อยเรืองแสง
มันบ่มันสร้างข้าวผัดปูบ่ มันจะได้สร้างร้านโต๊ะแล้ว
หางานมาให้หน่อยนะคะที่ยุโรปนะคะ พี่ก้อย เกมไปกรกฎาสิงหานะคะเจอกัน
แอร์สนามบินฮ้อนฮ้อน
แม่นอยู่
เดี๋ยวมันฮ้อนหัวสิ
มันร้อนแกนั่นแหละ
มันฮ้อนหัวที่
เอื้อยไปประมาณต้นกรกฎาสิงต้นกรกฎาเนี่ยแหละลาก เดือนนี้มิถุนา
คือกลับมาใหม่นี่
มันยังไม่ได้กินข้าว เอื้อยไปประมาณต้นกรกฎาหามเดี๋ยวเอื้อยแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเอื้อยสิบินเมื่อใดเด้อล่ะเด้อ
อ้วนฉันมัก
เพราะว่ารอใบเชิญจากทางวัด
ตั้งที่ละอ้วน
หลวงพ่อมันส่งมาให้จากยุโรปอยู่ตอนนี้
ฉันมักที่สูง ฉันมัก
สวัสดีคุณบอย เป็นไงบ้างสบายดีกำลังจะไปเกาหลีแล้วปรากฏว่า ลูกพี่คุณบอยไม่ได้ไปนะคะเหตุเยอะ จะไปด้วยเที่ยวหน้าคือเดือนกันยาเจ้าภาพจองไว้4 คิว
อยู่ใส่กับกันย่าไหม
เกาหลีนี่ไง
อ๋อให้เกาหลีเหรอ
สี่งานเขาจองเป็นวันหยุดยาวเขาจองไว้
ตู้ไปประเทศอื่นไง
เอาเจ้าภาพอยู่เกาหลีนี่เองก็เป็นบ้าเนาะ เดี๋ยวบ้านเล่นสิไปอยู่เนี่ย คุณบอยสบายดีเนาะเป็นไงทางโน้นเหตุเยอะไหม ปรากฏว่าคุณชายไม่ได้ไปด้วย สวัสดีคุณเพ็ญพักค่ะ สวัสดีคุณเอชัยพร
มันเป็นอาหารครับ มันหมาย เขาไปประเทศไหนวะ
นี่เกีย
สวัสดีคุณอาร์ตค่ะ
คือบ่สร้างน้ำมึงสร้างน้ำไป
นั่งเรือข้าเกี่ยว
ก็ได้แต่ว่าสร้างน้ำเปล่าเลยเชียพี่บ่ได้กินดอกชาเขียว
ได้ ไม่ออก
ยังอยู่เกาหลี ไม่กำลังจะบินค่ะ
นั่งดำปะอยู่ไปแล้วคน
เอ็มกำลังจะบินวันนี้แหละตี 2อยู่นี่อยู่สนามบินแล้วค่ะ บินมื้อนี้ค่ะ ท่านในฮอดเกาหลีค่ะ บินวันนี้
ตามแก้วเลย
เอาเนี่ยจัง กำลังจะขึ้นเครื่องค่ะพอดีเครื่องออกตี
มาก็ได้มาอยู่
2 ครึ่ง
เยี่ยม
ไป
ก็ได้มาอยู่วะ
ผู้ใด
ผัดไทย
อีวันกินหมดแล้วท่านได้กิน เงินไหล อย่าลืมนะคะยุโรปเจอกันกรกฎาสิงหา และเกาหลีเจอกันอีกรอบหนึ่งกันยา
เรื่องนี้ไปไหม ลางานเดือนหนึ่ง
เขาไปแล้ว เดือนหนึ่งเขาก็ไล่กูออกพอดีเขาอีปอบ
ยุโรปไหม ลาพักยาวไง
ก็ไล่ออกเลยค่ะ
ยุโรปพี่ไปเดือนครึ่ง2 เดือนนี่แหละ
หรือไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวที่กลับมาไง
ไป2 เดือนเลย สวัสดีค่ะคุณเป็นค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยสีเขาลาเขาแบบ
ไม่ลาค่ะ
เฮ้แกกลับมาก่อนพี่ก็ได้แกไปเที่ยวสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแกก็กลับมาก่อนไง
ลา
ไม่เป็นไรหรอกตั๋วมันเปลี่ยนได้เนาะ เดี๋ยวให้พี่ๆรับรองให้ พี่รับรองได้อยู่
ตรวจนี่เอาไปนะ
ให้พี่งี่เง่ามารับรองให้
วันนี้ก็น่าจะกิน
สวัสดีคุณสมาลีค่ะ
เขาบอกเลยสั่ง
โอเคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปถึงเกาหลีแล้ว จะไลฟ์สดให้เบิ่งเมืองเขานำว่าช่วงนี้กำลังอากาศดีก่อนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแต่ว่าสั่งผัดไทยไปประมาณ
ว่าได้กินได้กินตามที่ร้านได้กินก่อน
เกือบ <laughs> เกือบ20 นาทีแล้วค่ะคันได้มาอยู่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะนอนหลับฝันดีทุกคนเด้อ พบกันใหม่นะคะสวัสดี
คนพูดนะคุณอ้วน